สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ ก็ได้เวลาทำความสะอาดนะคะ ที่อยู่ของแม่ใหญ่กับ อ่ะทองคำนะคะ ก็จะให้ควานหนุ่มนะคะ ทำความสะอาดให้กับพระพลายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ พี่โอมปิดเทอมแล้วนะคะ
ครับผม ในควานใหม่เริ่มต้นแรกก็ต้องเก็บขี้ช้างก่อนนะครับผม
ตรงนี้
ขี้ช้างตัดหญ้าครับผมตัดหญ้าเนาะ
ก็จะตัดหญ้าทำความสะอาดที่อยู่นะคะ เก็บอึกวาดขยะ
ครับ ช่วงใหม่ก็จะต้องมาเป็นอะไรเนาะเป็นอ่า ค่อยดูแลก่อนครับผมดูแลก่อนครับผม ดูแลน้องโอมก่อนเพราะว่ายังยังไม่ค่อยคุ้นกันเนาะ ยังจำกินไม่ค่อยได้ครับผมกินไปกินผู้บ่าวกินผู้เฒ่ากินผู้กัน
กลิ่นผู้บ่าวกับกลิ่นผู้เฒ่าคือกัน
เออ
<laughs> ทองคำกลิ่นผู้เฒ่าเป็นยังไงทองคำ
อ่ะ เอา
ฮะทอง กลิ่นผู้บ่าวกับกลิ่นผู้เฒ่าเป็นยังไง
เอา นี่ครับเห็นไหม
อ่ะ
เขาจะสัมผัสนะครับผมถ้าความใหม่เขาจะ
อ่า ดมก่อน
เขาจะดมกลิ่นนะครับผม
ดมกลิ่นก่อน ทองคำดมดมกลิ่นควันหนุ่มก่อนนะคะ
อ๋อ ไป ช่วงใหม่ก็จะเป็นนี้นะครับทุกเชือกก็จะเขาจะจะดมกลิ่นเนาะ
ก็ ก็ทุกเชือกค่ะ ช้างทุกเชือกนะคะ
เขาจะดมกลิ่นนะครับผม
ถ้า อ่าไม่ใช่ควานประจำนะคะ ถ้าเป็นควานใหม่
ต้องคอยคุมครับคุมคุมก่อน
ทำความคุ้นเคยกันนะคะ
ตามความคุ้นเคยกันก่อนใหม่ๆครับ
พี่โอมก็เคยมาช่วยเก็บนะคะ แต่ว่านานๆมา เสาร์อาทิตย์ก็บางครั้งก็ไม่ได้มานะคะแม่ๆถ้าเป็นวันหยุดปิดเทอมนานก็จะมาได้นะคะ
พอเริ่มเริ่มเก่งเริ่มเก่งแล้วก็ไม่ต้องมา มาคุมเนาะ ครับ อันนี้ช่วงใหม่ๆก็ ต้องมาคอยดูแลครับผมอ่า save save ความปลอดภัยครับผม
ช้างพลายนะคะนี่ถ้าควานเก็บอึให้ต้องหันหลังให้แบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้คือหันหลังให้เพราะ มีพ่ออยู่ด้วยนะคะ
ต่อไปก็กวาดครับผมกวาด
ไปก็กวาดขยะ โอ้หญ้าเริ่มแก่
โอเค
ทองคำก็กินเหลือบ้างนะคะแม่แม่
กินเยอะมาก กินเรืออยู่ครับช่วงนี้ว่า ยากเกครับผม มีใครอยู่ตัวหรือเปล่าครับเนาะ เริ่มอยู่ตัวแล้ว
อ่ะก็จะให้ทองคำหันก่อนทอง
อ่าตั้งแต่ปั๊บเนี่ย
หันหลังให้ควานก่อน
ตั้งเบี้ยเนาะ
บิน
หันหลังให้ควานก่อน
บินเลย บิน บินเออ บิน
เออ
เออ
อ่า
ครับ
เออเอา
เออตามท้องตาม เออตาม เออ ตามตามเออ สั่งง่ายอยู่นะครับสั่งง่ายอยู่เนาะ
สั่งง่ายอยู่พี่โอมขี่วันเดียวนะคะ แต่ก็มีพ่ออยู่ด้วยอ่ะ อันเดียวโอมลองสั่งอีกลูกสั่งให้หันไปทางนู้นอีก
บินบินไป บิน บินไป
อ่านู่นนะนู่น
บินนะ บิน เออบินไป บิน
เออแบบนั้นแหละทองแบบนั้นแหละ
เออ เออบิน
เสียงควานหนุ่มก็ใหญ่ๆๆนะคะแม่แม่ทองคำก็ <laughs> อะไรเบนเบน
ยกขา ยกขา ยกขา
พูดครับ เอา เอา อ่าแม่ๆก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม กำลังใจให้น้องโอมด้วยนะครับ ก็ต้องใช้ ต้องใช้อ่าอ่า อ่าเนาะ
อะไรก็
ต้องใช้มันเนาะ เรียนรู้กันไปครับเรียนรู้กันไปครับผม อ่าเสร็จแล้วของทองคำ ของไม่ใหญ่อ่าต่อไปของไม่ใหญ่
ของไม่ใหญ่ไม่เป็นไรของไม่ใหญ่พี่โอม เก็บประจำนะคะของไม่ใหญ่
ครับ จำเขาเป็นฟันจำเป็นฟันใหม่
เก่งมากเลยทองคำเก่งมาก
ไปทำเป็นน้ำก่อน
เอาให้ควานให้กินวะเนาะเจ้า <laughs> พ่อรีบค่ะห่วง ห่วงลูกชายรีบจะเอาน้ำให้กินเนอะต้องให้ควานเขาเอาให้กิน ก็จะให้น้ำนะคะ พี่โอมให้น้ำ อิ่มแล้วนะคะ ทองคำถ้าอิ่มแล้วก็จะถอยออกเองนะคะ
เอา โอ้ ยกเหรอ โอ้
ฮะ ยันมา ยันฟังไหม
เล่นไป
ข้าม ต้องดักอ่อน
แล้วทำไม
ไป ท่องปุ่นก็ได้ลูกข้างๆก็ได้ท่องปุ่นอืม
เพลงก็ เลือกเลย
ไปลูก
เป็นมันเนี่ย
ฮะ
คือนั้นมันเอาลักมาดู
อ่า บริการดพร้อมค่ะบริการด <laughs> เป๊ปซี่ดูดูดูเป๊ปซี่ อืมเนาะ ใหม่ๆพ่อก็จะเดินตามก่อนนะคะ
ให้รู้ครับให้เขารู้ว่ามันยังมีควานเก่าอยู่ครับมีควานเก่า
ขี่บ่อยๆพาเดินบ่อยๆเขาก็จะเริ่มชินเนาะเจ้า
ครับ
ก็จะ อ่าจำกลิ่นนะคะจำกลิ่น
ควานใหม่ครับ
รู้จักหน้านะคะ จำหน้าจำกลิ่น
จำเสียงได้ครับ
จำเสียงใหญ่ๆ <laughs> อ่าควานนี่ต้องอะไรนะต้องเอาเสียงลงมาหน่อยบ่
ครับ
พ่อก็จะยืนนะคะยืนคุมดูอยู่ห่างๆก็จะเริ่มห่างออกไปนะคะ
ไปเรื่อยครับเดี๋ยววันหลังก็จะให้ น้องโอมขี่ทองคำผมก็จะขี่ไม่ใหญ่วันจันทร์นะครับผม
ก็จะเปลี่ยนกันค่ะต่อไปก็จะให้พี่โอมขี่
ครับ
ทองคำให้ควานเลนขี่ไม่ใหญ่นะคะ
ครับก็จะเดินไปเป็นเพื่อนกันนะครับผม
แม่ใหญ่สิว่าควานข่อยคือเปลี่ยนไปวะ <laughs> เวลาเดินด้วยกัน กลมมากเลยค่ะทองคำ ยืนดูทองคำตัวกลม
นะ เฮ้ย
รถ
เป็นแบบที่ใจ
<laughs> ปิดเทอมแล้วเพิ่ง
เกือบแล้ว
ผมปิดเทอมแล้ว <laughs> พี่โอมว่าโหทองคำนิ่มมาก โหนิ่มใช่ไหมลูก ท่านมองท่านมองนะคะ ท่านมองมาเอาหญ้า
บนสูง
ไอ้ชัดสูงสูง สูงเออชัดหน่อย
สูงเลย
เออ
เออ
ไอ้ชัดไอ้ชัดไอ้ชัดเออ เออ
บนสูง
เออไอ้ชัดเออ
สูง
เออ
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 ก็จะเรียนรู้กันไปนะคะ เวลาพี่โอมขี่ต่อไปก็จะได้ให้ทองคำอ่า บนสูงได้นะคะ
โอ้อีกนานครับไม่รู้วันอีกนานครับผม
ใช่ค่ะ
นานครับไม่ใช่ ใช่จะมาทำได้เลยครับผม นานเนาะว่าเขาจะเชื่อใจควาญใหม่ครับผม ใช้เวลาหลาย หลายวันนะครับผมเป็นเดือนนั่นแหละครับผม
พอใช้เวลาเรียนพออ่ารู้ใจกันพี่โอมก็จะไปเรียนต่อบ่เปิดเทอมพอดี ค่ะวันนี้ก็ ให้พี่โอมนะคะทำความสะอาดที่อยู่ให้กับทองคำนะคะก็พาออกเดินค่ะตอนนี้ก็จะให้ขี่บ่อยๆนะคะ พี่โอมกับทองคำก็จะได้ออกเดินบ่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวยทองคำ
ครับ
อ่ะสวัสดีค่ะกล้วยด้วยลูกค่ะกล้วยด้วย
สวัสดีครับขากล้วยอ่ะ กล้วยโยสวยโยสวย
อ่ะย่อย่อ
โยสวยโยสวยสวยสัวยสว
คร บเออครับ
ย สวยอีกโยอีกสวยอีกเออ
เอ อเอาอีก
สวยอีก
เออจำ
เอ อย่ำย่ำเก่งเก่งเก่งเออ
อ่าเก่งมากทองคำเก่งมาก
จำจำ